ยินดีต้อนรับคณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 4 โรงเรียนวัดไพรงาม ตำบลหนองแวง อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ จังหวัดบุรีรัมย์ ผู้อำนวยการโรงเรียน สิบเอกทัศนา สุวรรณไตร เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัย ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วิสัยทัศน์ทางการศึกษา โรงเรียนวัดไพรงาม เป็นองค์กรที่จัดการศึกษาได้คุณภาพมาตรฐานการศึกษา นักเรียนมีคุณภาพ บุคลากรมืออาชีพ ทันสมัยด้วยเทคโนโลยี ผู้เรียนมีคุณธรรมนำคนเก่ง เรียนรู้อย่างมีความสุข ตามแนวทางของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จัดการศึกษาได้คุณภาพมาตรฐานสถานศึกษา ปรัชญาของโรงเรียน การศึกษาคือรากฐานการพัฒนาชีวิต พุทธศาสนสุภาษิตประจำโรงเรียน นัตถิปัญญาสมาอาภา หมายถึง แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี คำขวัญประจำโรงเรียน รอบรู้ สู้งาน ประสานสัมพันธ์ ยึดมั่นคุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน รักสะอาด เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนน่าอยู่ โรงเรียนวัดไพรงาม เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ จำนวนครูรวมผู้บริหารโรงเรียน ครูชาย 3 คน ครูหญิง 1 คน รวมมีครูทั้งสิ้น 4 คน จำนวนนักเรียน นักเรียนชาย 18 คน นักเรียนหญิง 22 คน รวมจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 40 คน แบบประเมินคุณภาพสถานศึกษา ด้านที่ 1 ด้านความปลอดภัย ตัวบ่งชี้ที่ 1 มีสภาพแวดล้อมที่สะอาดปลอดภัย เอื้อต่อการมีสุขภาวะที่ดี สามารถปรับตัวต่อโรคอุบัติใหม่และอุบัติซ้ำ ได้60%ตัวบ่งชี้ที่ 2 มีระบบป้องกันภัยพิบัติและภัยคุกคาม ได้ ตัวบ่งชี้ที่ 3 มีระบบดูแลความปลอดภัยให้กับผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้ร้อยละ 80 ตัวบ่งชี้ที่ 4 มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และงานป้องกันปัญหายาเสพติด ได้ร้อยละ 80 ด้านที่ 2 ด้านโอกาส ตัวบ่งชี้ที่ 1 สนับสนุนให้เด็กปฐมวัยได้เข้าเรียนทุกคน ได้ร้อยละ 100 ตัวบ่งชี้ที่ 2 ผู้เรียนมีพัฒนาการทางร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม สติปัญญา และมีระเบียบวินัยที่ดีสมกับวัย ได้ร้อยละ 100 ตัวบ่งชี้ที่ 3 ผู้เรียนได้รับการศึกษาจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างมีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษา ได้ร้อยละ 100 ตัวบ่งชี้ที่ 4 ส่งเสริมการจัดการศึกษาอาชีพเพื่อการมีงานทำ ได้ร้อยละ 80 ตัวบ่งชี้ที่ 5 ผู้เรียนสามารถวิเคราะห์ตนเอง เพื่อการศึกษาต่อตรงตามศักยภาพและความถนัด ได้ร้อยละ 80 ตัวบ่งชี้ที่ 6 ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนที่มีความสามารถพิเศษสู่ความเป็นเลิศ ได้ร้อยละ 80 ตัวบ่งชี้ที่ 7 พัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่อยู่ในการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างเท่าเทียม ได้ร้อยละ 100 ตัวบ่งชี้ที่ 8 ส่งเสริมให้เด็กพิการและผู้ด้อยโอกาสให้ได้โอกาสทางการศึกษาที่มีคุณภาพ ได้ร้อยละ 80 ด้านที่ 3 ด้านคุณภาพ ตัวบ่งชี้ที่ 1 ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้ มีทักษะการเรียนรู้ และทักษะที่จำเป็นของโลกในศตวรรษที่ 21 ได้ร้อยละ 80 ตัวบ่งชี้ที่ 2 ผู้เรียนเป็นคนดี มีวินัย มีความรักในสถาบันหลักของชาติ ยึดมั่นการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ได้ร้อยละ 100 ตัวบ่งชี้ที่ 3 พัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและทักษะด้านการอ่านการเขียนภาษาไทย ได้ร้อยละ 80 ตัวบ่งชี้ที่ 4 พัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและทักษะทางคณิตศาสตร์ ได้ร้อยละ 80 ตัวบ่งชี้ที่ 5 พัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและทักษะการคิดและนวัตกรรม ได้ร้อยละ 80 ตัวบ่งชี้ที่ 6 พัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและทักษะทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีดิจิทัล ได้ร้อยละ 80 ตัวบ่งชี้ที่ 7 พัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและทักษะภาษาอังกฤษ ได้ร้อยละ 80 ตัวบ่งชี้ที่ 8 พัฒนาหลักสูตรที่เน้นการพัฒนาสมรรถนะสำคัญในแต่ละระดับ ได้ร้อยละ 100 ตัวบ่งชี้ที่ 9 พัฒนาระบบการวัดและประเมินผลผู้เรียนทุกระดับตามหลักสูตรสถานศึกษา ได้ร้อยละ 80 ตัวบ่งชี้ที่ 10 พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความรู้ ทักษะในการปฏิบัติหน้าที่และจิตวิญญาณความเป็นครู ได้ร้อยละ 100 ตัวบ่งชี้ที่ 11 พัฒนาห้องเรียนคุณภาพที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ได้ร้อยละ 80 ด้านที่ 4 ด้านประสิทธิภาพ ตัวบ่งชี้ที่ 1 พัฒนาระบบบริหารจัดการโดยใช้พื้นที่เป็นฐาน มีนวัตกรรมเป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนบนฐานข้อมูลสารสนเทศที่ถูกต้อง ทันสมัยและการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ได้ร้อยละ 100 ตัวบ่งชี้ที่ 2 พัฒนานวัตกรรมการศึกษาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอน ได้ร้อยละ 80 ตัวบ่งชี้ที่ 3 ประสิทธิภาพการนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาภายในโรงเรียน ได้ร้อยละ 100